ป้าค่ายลูกเสือพี่น้องเด้อเพิ่นมู่ว่าให้บอกพิกัดแน่ค่ายลูกเสือจังหวัดอุบลราชธานีเด้อจ้า มื้อนี้กลับมาแล้วครับพี่น้องพอแล้วเขามาพ่อปุ๊บเลยมื้อวานได้สองโลค่ะพี่น้องเฮ็ดละโงกนะ ได้สองโลว่างพอได้ขายอยู่พอได้เงินใส่พี่น้อง มาเดี๋ยวกระสุกหาหมานเลยครับพี่น้องมึงนี่นี่ ว้าว มาปุ๊บก็เจอปั๊บเลยจ้ะพี่น้อง อุ้ยดอกกำลังงามมาหัดเก็บไปแล้วดอกหนึงพี่น้องด้วยถ่ายคลิปบ่เนาะถ่ายคลิปบ่เนาะเออถ่ายดีกว่าเพราะว่า อันเดี๋ยวบ่มีคลิปลงเนาะพี่น้องเนาะถ่ายพี่น้องเบิ่ง เดี๋ยวเนี่ยสาวบนตั้งกล่องครับพี่น้อง พวกเราขากล่องมาเด้อ พวกเราขากล้องมาเลย โอ้สิเห็นบ่อยู่งูก็ได้ งูก็สิเบิ่งเฮาเก็บติเนาะเออ โอ้ ยังละบาดเออ โอ้ย ดอกโตมากเลย เอาตีนไหลนะพี่น้องเนาะ ก็ล่างออกพี่น้อง ว่าน่ะพอสองหมู่ ป้าดอกงามคักพี่น้องนะ กลัวรัวว่าหันก็ได้ดอกหนึ่งเลยพี่น้อง ข้างเขามากก็ได้ดอกหนึ่งสามดอกแล้วจ้ะพี่น้อง โอ้ยไปหาเหล่าตัวฝนตกเลยพี่น้องตอนนี้ <coughs> ป้าดพี่น้อง ใครเห็นแล้วโง่ นี่ ใครเห็นแล้วโง่ป้าดกระสังปั่นเล่นสาวบนพี่น้องอีกไข่หนึ่งพี่น้อง มื้ออื่นนี่สิออกหลายเด้อพี่น้องให้ละโงกเด้อ มื้อนี้ออกหลายคักเว้ยนี่อีกดอกหนึ่ง นี่ พี่น้องอีกดอกหนึ่ง นี่ พี่น้อง พี่น้องโงกก็ไข่ห่าน พี่น้องโงกก็ไข่ห่าน ปาด คือดอกใหญ่คักแท้ ปัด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  เสือเปียกใส่หนาเด้อพี่น้องเด้อ ไข่ให้ละโงกครับพี่น้อง ไข่ให้ละโงก ใหญ่แห้ง วาด ตัวซ่อนพี่น้องไข่ให้ละโงก